พูดถึงเรื่องชีวิต ก็คงหนีไม่พ้นเรื่องปัญหาความทุกข์ต่างๆ คงไม่แปลกใจ ที่เราทุกคนจะค้นหาวิธีดับทุกข์ คลายทุกข์ ตลอดจนสร้างแรงบันดาลใจ ในการใช้ชีวิต สำหรับชาวพุทธอย่างเราๆนั้น สิ่งหนึ่งที่สามารถมาเป็นที่ยึดเหนี่ยวจิตใจ ในการใช้ชีวิตได้ คงหนีไม่พ้นหลักธรรมคำสั่งสอน ของพระพุทธศาสนา ที่จะเข้ามาช่วยกล่อมเกลาจิตใจ ให้มีสติ เกิดความคิดในการใช้ชีวิตต่อไป ธรรมะคำสอนจะมีอะไรกันบ้างนั้น ไปรับชมรับฟังกันครับ ไม่ต้องไปหาความสุข ความสมบูรณ์แบบที่ไหนไกล แค่ใจเราสงบ นั่นแหละ คือชีวิตที่ดีแล้ว การไม่อยากได้ ไม่อยากมี ไม่อยากเป็นเจ้าของต่อสิ่งใดๆ สิ่งนั้นแหละ จะทำให้เราเป็นสุขได้ ไม่ว่าคุณจะเป็นใคร ถ้าคุณเริ่มที่จะเป็นผู้ให้ คุณก็จะเป็นคนยิ่งใหญ่ ในสายตาคนอื่นๆได้ อย่าไปมองว่า ทุกปัญหาที่เข้ามาเป็นเรื่องทุกข์ ให้มองว่าเป็นสิ่งธรรมดา ที่เราต่างต้องพบเจอ ก็จะทำให้เราไม่ทุกข์ได้ ไม่ต้องไปไขว่คว้าสิ่งใดๆในโลกในความลำบาก แค่มันทำความดี สิ่งดีๆ ก็จะย้อนกลับมาสู่ตัวคุณเอง ไม่มีใครได้ทุกอย่างดั่งใจหวัง และก็ไม่มีใคร พลาดหวังทุกอย่างไป เสริมบุญอย่าให้หมด ส่วนบาปก็ลดอย่าให้เพิ่ม โชคอยู่ที่การแสวงหา วาสนาอยู่ที่การกระทำ พึงชนะผู้น้อย ด้วยการให้ พึงชนะผู้ใหญ่ ด้วยความอ่อนโยน ความสุข จะสอนให้เรารักคนอื่น ความทุกข์จะสอนให้เรารักตัวเอง ไม่มีใครกำหนดชีวิตเราได้ดีกว่าตัวของเราเอง อดีตล่วงไปแล้ว อนาคตก็ยังมาไม่ถึง จงทำปัจจุบันให้ดีที่สุด แล้วอนาคตจะดีเอง อดีตคือไฟฉายที่ส่องทางให้กับเรา ปล่อยความทุกข์ทิ้งไป เก็บความสุขใส่ใจดีกว่า ถ้าคุณทำได้ จงช่วยผู้อื่น ถ้าคุณทำไม่ได้ อย่างน้อย จงอย่าทำร้ายผู้อื่น เมื่อวานมันจบไปแล้ว วันนี้เริ่มใหม่ และยิ้มให้กับทุกสิ่งที่เข้ามา ความสำเร็จอยู่ในมือเราเสมอ อยู่ที่เราจะทำให้มันเกิดขึ้นหรือไม่ ทำความดีอยู่คนเดียว ไม่มีใครเห็น มันก็ยังดีอยู่นั่นเอง มุมที่ดี อยู่ที่เรามอง ใจที่ดี อยู่ที่เราเลือก ไม่มีใครให้โอกาสในชีวิตเรา ได้ดีเท่าตัวเราเอง ยินดีในสิ่งที่ตนได้ พอใจในสิ่งที่ตนมี เป็นคนโชคดีที่สุด เมื่อมีจงให้ หากอยากได้ จงทำก่อน ไม่ว่าจะสูญเสียอะไร ก็อย่าลืมสิ่งดีๆ ที่เรายังมีอยู่ ยึดมาก ทุกข์มาก ยึดน้อย ก็ทุกข์น้อย ไม่ยึดเลย ทุกข์ก็ไม่มี พอเป็นก็สุขใจ พอใจก็สุขเป็น พึงชนะความโกรธ ด้วยความเย็นใจ ความไม่เบียดเบียนกัน เป็นธรรมที่เก่าแก่ที่สุด และก็เป็นธรรมที่สูงสุดด้วย ความโกรธเป็นเหตุให้สลัดความดี หยุดความโกรธ ด้วยการให้อภัย ให้อภัย คือดับไฟในใจเรา การกระทำของตน ยังไม่ถูกใจตน แล้วนับประสาอะไร กับการกระทำของผู้อื่น ใครทำอะไร ก็ได้อย่างนั้นแหละ ทุกอย่างเกิดขึ้นเพียงชั่วคราว ไม่มีอะไรที่มาแล้วไม่ไป อย่าทุกข์กับสิ่งที่เราควบคุมและแก้ไขมันไม่ได้ เมื่อทำเต็มที่แล้ว ก็ให้ปล่อยวาง ก้อนหินจะหนัก ก็ต่อเมื่อเอาตัวเราไปแบก คนเดินดินหรือจะสิ้นคนนินทา คนอื่นมีสิทธิ์พูดในสิ่งที่เขาคิด แต่สิทธิ์ในการสร้างชีวิตเป็นของเรา มองปัญหาให้เหมือนเม็ดทราย ที่ดูเหมือนจะเยอะมากมาย แต่ก็เล็กนิดเดียว อยู่โดยไม่ต้องมีความรู้สึกว่า เราดีเด่นดังอะไร เพียงแต่รู้สึกว่า เราเป็นผู้มีประโยชน์ที่สุดคนหนึ่ง นั่นแหละ ถูกต้อง และเป็นสุขแท้ จงยินดีเผชิญหน้ากับปัญหา และทุกสิ่งด้วยสติ และปัญญา อย่าเอากิเลสของคนอื่นมาใส่ตัว รู้ความชั่วของคนอื่นแล้ว มาใส่สมองวุ่นวายตัวเองเปล่าๆ จงนึกถึงความตายไว้ทุกลมหายใจเถิด หูเราก็มีสองหู ปากก็มีปากเดียว แสดงว่าเราต้องฟังให้มาก ต้องพูดให้น้อย ปิดปากไว้ ไม่พูดไม่จา ดีกว่าไปนินทาคนอื่น อยู่คนเดียวอย่างสงบ ดีกว่าคบคนพาล ความเสียสละเป็นทางของความสงบ ความอยากได้จนเกินพอดี เป็นทางมาของความโกลาหลวุ่นวาย คบคนเช่นไร ย่อมเป็นคนเช่นนั้น การเลือกคบคนดี มีแต่นำความสุขมาให้ เราสร้างความดีกับใคร เราก็ดีใจ ถึงเขาไม่รู้ เราก็รู้ เวรย่อมระงับด้วยการไม่จองเวร บุญย่อมปกป้องรักษา และคุ้มครองคนดี และผู้ประพฤติดีเสมอ วันที่ดีที่สุด คือวันที่ได้ทำความดี และสะสมบุญ เรื่องที่ผ่านไปแล้ว ก็เป็นเหมือนวันวาน อย่าเก็บเอามาเป็นหนามทิ่มแทงตัวเองอีกเลย การเลือกคบคนดี มีแต่นำความสุขมาให้ เรื่องใหญ่ที่สุดในวันนี้ พอถึงพรุ่งนี้ก็เป็นเรื่องเล็ก บุญวาสนาเป็นสิ่งที่สร้างเองได้ หากไม่มีก็ทำให้มี ที่มีอยู่แล้วก็ทำให้มียิ่งขึ้นได้ ผู้เห็นโลกเป็นของวุ่นวาย นั่นแหละคือผู้มีบุญ เรื่องเล่าปากต่อปากกัน สุดท้ายก็เป็นแค่คำนินทา ใช้จิตใจที่ชอบตำหนิผู้อื่น มาตำหนิตัวเอง ใช้จิตใจที่ชอบให้อภัยตัวเอง มาให้อภัยผู้อื่น ถ้าเราไม่ทิ้งบุญ บุญก็จะไม่ทิ้งเรา ปัญหาเป็นสิ่งที่เราต้องแก้ กรรมเป็นสิ่งที่เราต้องชดใช้ ทุกข์เป็นสิ่งที่เราต้องดับ ศีลมากมายไม่ต้องรักษาให้หมดทุกข้อ รักษาใจให้ดี และกายวาจาก็จะดีไปด้วย แสงสว่างบนท้องฟ้าเกิดจากดวงอาทิตย์ แสงสว่างจากชีวิต เกิดจากการปล่อยวาง ความจริงใจไม่มีอยู่ในคำพูด และเป็นสิ่งที่พิสูจน์ยากในปัจจุบัน สิ่งที่เป็นอกุศลที่สุดในชีวิต ก็คือการหลอกตัวเอง ความสุขเกิดจากจิตใจที่สะอาดบริสุทธิ์ ธรรมดาของชีวิต มีแล้วก็กลับไม่มีได้ โลกสลับกันไปมา เหมือนมืดแล้วสว่าง อย่าเสียใจหรือดีใจกับสิ่งใดให้มากนัก หากถูกคนรอบข้างเข้าใจผิด ให้อธิบายครั้งเดียวพอ หากเขาไม่คิดจะเชื่อคุณ อธิบายไปกี่ครั้ง เขาก็ไม่เชื่ออยู่ดี ถ้าวันนี้ถูกต้อง ก็ไม่ต้องกลัวพรุ่งนี้ อะไรก็ตามเถอะ ถ้ามันเกิดขึ้นกับเรา มันเป็นธรรมดาของโลกทั้งนั้น ถ้าทำอะไรแล้วเป็นทุกข์ก็หยุดทำ ถ้าพูดอะไรแล้วเป็นทุกข์ก็หยุดพูด ถ้าคิดอะไรแล้วเป็นทุกข์ก็หยุดคิด บุญวาสนาเป็นสิ่งที่สร้างเองได้ หากไม่มีก็ทำให้มีได้ ที่มีอยู่แล้วก็ทำให้มียิ่งขึ้นได้ คนดีไม่ใช่คนที่ไม่เคยทำผิด แต่คนดีคือคนที่สำนึกผิดและเลิกทำ